สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เราสูบน้ำแล้วครับ นี่เลย ผลงานของเราเมื่อทำเมื่อ หลายๆปีก่อน เอารถไถมาสูบน้ำอันนี้ก็ขยายสระครับกำลังสูบสระอยู่ เอาให้ลึก แล้วก็ขยายออกอีกครับ ตอนนี้สูบน้ำก่อน ลึก ประมาณสามเมตรครับสระลูกนี้ เราจะเอาลงไปอีก สี่เมตร ตอนนี้ก็ทำความสะอาดครับเราสูบน้ำก่อน เดี๋ยวพามาดูสูบน้ำ เอารถไถนี่แหละ ประยุกต์ เราทำมาหลายปีแล้วครับ เครื่องนี้ ต่อเข้ากับ ที พี โอ จะมีเพลานะ เพลาต่อมาครับตุ๊กตาแล้วก็ โมเล่ ขนาดยี่สิบสองนิ้ว กับสูบ พญานาค เดี๋ยวมาดูรอบเครื่อง เราจะเร่งอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันรอบหรือว่าเก้าร้อยรอบไม่ถึงอ่ะเหมือนสตาร์ทรถทิ้งไว้ธรรมดานี่แหละ ส่วน ที พี โอ เราก็ใส่เดี๋ยวพามาดู ฝั่งนี้ ปรึบปรึบปรึบ จะมีสอง step ครับ ที พี โอ เราใช้ step นี่เลย ดันมาข้างหน้าครับ อันนี้ห้าเจ็ด เดี๋ยวดูฝั่งนี้กัน เราพักมาข้างหน้านะ ตัวนี้ตัวปั่น รอบเครื่องก็ประมาณนี้ครับ น้ำก็ไหลเต็มบึ๊บ เดี๋ยวได้จับปลากันครับ ส่วนจานลบก็ ทำการเคลิ่งรอเลยครับ จะออกมารูปแบบลักษณะไหนเดี๋ยวมาติดตามกันครับ ว่าสระลูกนี้จะเสร็จภายในกี่วัน อันนี้น้ำ ลดลงประมาณประมาณ ห้าสิบเซนละ โดยรอบ น่าจะ ประมาณ วันครึ่ง หนึ่งวันเต็มๆกับอีกครึ่งวันน่าจะจบครับสูบน้ำ เราปล่อยไว้อย่างนี้แหละประมาณสัก ห้าโมงเย็นครับ เขามีแต่รถใหญ่ๆทำงานแบบนี้ครับ <laughs> เราขนาดสี่สิบ ร้อยสี่สิบนี่ก็ เพราะว่าทำได้อยู่ แต่ต้องใช้เวลา ไม่เหมือนสองร้อย ถ้าสองร้อยก็ ย่นเวลาเข้ามาอีก ไม่รู้ว่าขาดทุนหรือได้กำไรยังไม่รู้ ดูตอนจบ แต่ทำงานไม่มีขาดทุนหรอก นอกจากได้น้อยได้มากแค่นั้นแหละ ส่วนมากบางคนก็บอกว่าโอ้ขาดทุน ถ้าขาดทุนเขาไม่ทำกันหรอกมั้ง อะไรประมาณนี้ครับ พร้อมลุยครับ ใครสนใจก็ติดต่อเราได้ครับขุดสระ ขนดิน เอ่อหน้าแล้งก็ ปรับหน้าดินปรับที่นา เอารถดำ ขน เทตามหมู่บ้าน ปากบ่อติดต่อเราได้ครับ แต่ช่วงนี้หน้าฝนอยู่ ก็เลย <laughs> ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ ติดต่อทางเพจก็ได้ครับ หรือว่า เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้าครับ งัดตรงงัดต่อเอาหมด <laughs>